เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดหน่อย ผมฟังแล้วตกใจเลย นะเปลี่ยนนายกใหม่จากนายกเซลแมนเศรษฐาเปลี่ยนมาเป็นอ่านายกคุณหนู อ่ามาเป็นคุณหนู mini heart คุณหนูเข้ามาก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับว่าคุณหนูเพิ่งมาฝึกงาน นะครับยังไม่รู้ภาษีภาษาเพราะนั้นก็เบาหน่อยเดี๋ยวจะตกใจลดชั่วโมงการอภิปรายจากเดิมถ้าผมจำไม่ผิดนะสิบสี่ชั่วโมงอาจจะลดไปสี่ชั่วโมงหรือลดไปสองชั่วโมงให้เหลือสิบชั่วโมงอะไรมาเนี้ย แต่เห็นแปลกนะเขาบอกว่าอาจจะไปไปเพิ่มทางวุฒิสภา ฝ่ายค้านก็บอกเอ้ามาลดกูแล้วไปเพิ่มมัน นะครับ วุฒิสภาในเชียร์รัฐบาลก็เป็นหรือเปล่า เพราะว่าวุฒิสภาชุดนี้นี่สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินก็สีไปตรงกับพรรคภูมิใจไทยของคุณเห็นนะดูเมื่อเช้าดูข่าวเขาบอกรัฐบาลจะแถลงนโยบายแล้ว ไม่มีอะไรใหม่ครับเหมือนเดิม นะครับนโยบายเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยครับตั้งแต่พรรคเพื่อไทยเข้ามาประมาณปีแล้ว ก็เหมือนเดิมนะที่เหมือนเดิมคืออะไรจนเหมือนเดิม ทุกคนจนเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมนะรัฐบาลบอกว่าการแถลงนโยบายที่จะมีขึ้น ในวันที่สิบสามหรืออะไรผมจำไม่ได้นะก็เหมือนนโยบายเหมือนเดิม ฝ่ายรัฐบาลวิปวิปรัฐบาลก็เลยไปบอกกับฝ่ายค้านว่า โอ้ไม่ต้องอภิปรายหลายวัน เหมือนเดิม ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมนะครับผมฟังแล้วตกใจเลย นะเปลี่ยนนายกใหม่จากนายกเซลแมนเศรษฐาเปลี่ยนมาเป็นอ่านายกคุณหนู อ่ามาเป็นคุณหนู mini heart คุณหนูเข้ามาก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับนายกคุณหนูนะ แต่นะครับเพราะนั้นก็อยากจะให้ฝ่ายค้านอภิปรายเบาๆหน่อยเพราะว่าคุณหนูเพิ่งมาฝึกงาน นะครับยังไม่รู้ภาษีภาษาเพราะนั้นก็เบาหน่อยเดี๋ยวจะตกใจลดชั่วโมงการอภิปรายจากเดิมถ้าผมจำไม่ผิดนะสิบสี่ชั่วโมงอาจจะลดไปสี่ชั่วโมงหรือลดไปสองชั่วโมงให้เหลือสิบชั่วโมงอะไรมาเนี้ย แต่เห็นแปลกนะเขาบอกว่าอาจจะไปไปเพิ่มทางวุฒิสภา ฝ่ายค้านก็บอกเอ้ามาลดกูแล้วไปเพิ่มมัน นะครับ วุฒิสภาในเชียร์รัฐบาลก็เป็นหรือเปล่า เพราะว่าวุฒิสภาชุดนี้นี่สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินก็สีไปตรงกับพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินคุณเนวินเขาก็เลยมองว่าสวชุดนี้น่าจะเป็นสวเชียร์รัฐบาล หนึ่งร้อยห้าสิบคนเชียร์รัฐบาลหมดเลยหรือเปล่าอันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับว่าจะมีการแถลงนโยบายก็เหมือนเดิม นะนโยบายเจ็ดด้านแปดด้านสิบด้านเหมือนเดิมครับ นะครับอะไรครับจนเหมือนเดิม นะครับแล้วก็พังเหมือนเดิมผิดคำพูดเหมือนเดิมหรือเปล่านะนโยบายที่หาเสียงมาหนึ่งปียังไม่ได้ทำหอกทำดาบเลย นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ นะช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะ นะครับการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลในซัดเต็มเหนียวนะเต็มข้อไม่ต้องกลัวโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะ ดูคดีเคสป้านาแล้วกันนะ ไปยืนด่าพลเอกประยุทธ์ แล้วก็โดนกลางร่มเอามือปิดปากจนเป็นลมนะยัดขึ้นรถนะครับ ปรากฏศาลอุทธรณ์ตัดสินมาแล้วนะครับการกระทำของตำรวจไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เขาจะแสดงความคิดเห็นดันเสือกไปปิดปากเขาปิดปากไม่พออุ้มขึ้นรถอีกและทำลายกลางร่มปิดบังพยานหลักฐานอีก นะครับตำรวจก็คงไม่น่ารอดคงจะติดคุกไปตำรวจ นะ เออก็ดูกันต่อไปว่ารัฐบาลคุณหนูจะว่ายังไงนะครับก็ฝากคุณหนูด้วยนะครับเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยผมดูใน TikTok นะ เขาก็ด่าคุณหนูอ่ากันเยอะแยะนะครับคุณหนูอิงนะ นะครับเราเป็นนายกนะครับ นะครับเรานั่งถ่ายรูปคู่กับคณะรัฐมนตรีคนเหล่านั้นไม่ใช่เพื่อนเล่นแล้วนะบางคนก็อายุหกเจ็ดสิบแล้ว นะใส่ชุดขาวปกติ ต้องมีกาลเทศะไปทำเป็น mini heart นะคนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองนะคุณหนูนะกาลเทศะ นะคณะรัฐมนตรีไม่ใช่เพื่อนเล่นชุดขาวชุดปกติ ก็กาลเทศะหน่อย ก็ฝากคนที่มีหน้าผู้ปกครองดูแลเรื่อง เอ่อนะอบรมสั่งสอนคุณหนูด้วยนะคุณหนูเนี่ยไม่ค่อยจะรู้จักกาลเทศะเลย นะครับเซลฟงเซลฟี่อะไรก็ระวังเราเป็นนายกแล้ว นะ เราจะทำตัวเป็นอ่าเป็นเด็กเป็นอะไรไม่ได้นะนะคุณหนูนะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ นะครับก็ฝากผู้ปกครองนะครับ นะผู้ปกครองที่สนับสนุนให้เป็นนายกดูแลด้วยอย่านะอย่า mini heart อย่าทำอะไรเป็นเด็กเป็นอะไรต่างๆไปนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าคุณหนูจะบริหารประเทศดีไหมก็เป็นกำลังใจนะ จะพูดจะอะไรก็คิดก่อนนะเอ่ออะไรไม่รู้ก็บอกไม่รู้อย่าเที่ยวพูดไปเรื่อย พูดไปพูดมาก็ตั้งใจตั้งใจพูดซ้ำๆเนี่ย นะนะครับ นะครับแล้วก็พยายามเปลี่ยนคำพูดบ้างตั้งใจตั้งใจอยู่นั่นนะครับแล้วก็ นะจุดที่น่ากลัวที่สุดของรัฐบาลคุณหนูคือเนื่องจากเป็นลูก ของเจ้าของพรรค ดังนั้นเนี่ยจุดที่น่ากลัวที่สุดคือจุดที่คุณหนูนั้นไม่มีใครเตือนได้เพราะกูเป็นนายกแล้วอันนี้อันตรายนะครับ นะก็ฝากคุณหนูนะครับว่าถ้าถึงจุดที่ไม่มีใครเตือนเราได้เนี่ย จุดนั้นคือจุดที่เราลำบากแล้วต้องระวังนะครับ มีเรื่องอะไรยังไงบ้างล่ะครับที่น่าสนใจครับวันนี้อืมนะ นะครับตื่นขึ้นมาก็ไม่ค่อยมีอะไรยังไงกันเลยนะครับดูแลข่าวสารก็ไม่ค่อยมี นะครับเดี๋ยวดูนะฮะประโยชน์กับพี่น้องประชาชนพี่เดก็จะเอามาให้ดูนะ เออ เออนะครับ อืมเดี๋ยวก่อนมีอะไรบ้างครับ อืม เดี๋ยวเราจะหาข่าวที่น่าสนใจนะ อืมเดี๋ยวพี่เดกำลังดูนะครับมีอะไรบ้าง อืม อืม กำลังดูนะครับ อืม เอาอะไรที่มันดูมีประโยชน์บ้างละ เออ อืมกำลังดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับกำลังหาดูอยู่ อืม อืมเอาข่าวที่น่าสนใจนะ นะครับเอาปลาหมอคางดำครับปลาหมอคางดำนะ นายกสภาทนายจ่อฟ้องคดีปลาหมอคางดำเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง นี่ครับสภาทนายนะครับ นะครับมีการอ่าอ่าให้ความช่วยเหลือประชาชนนะครับชาวประมงฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งนะครับ อืม ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ อ่าหกกันยาที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มชาวประมงผู้ได้รับผลกระทบจากปลาหมอคางดำยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหาย สี่พัน ล้าน เหตุนำเข้าเอเลี่ยนทำลายระบบนิเวศทำให้ขาดรายได้ถูกละเมิดสิทธิการใช้ประโยชน์จากทรัพยากร นะครับศาลนัดไต่สวน สี่พฤศจิกาครับ นะ สภาทนายชี้มั่นใจหลักฐานเอาผิดเอกชนได้จ่อยื่นฟ้องหน่วยงานและเจ้าที่ของรัฐ ต่อศาลปกครองและเลยปฏิบัติหน้าที่ต่อไป นะครับ ปลาหมอคางดำก็มีบริษัทเจ้าสัวนำเข้ามาแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีการแพร่ระบาดหรือไม่เพราะบริษัทเจ้าสัวก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่มีการแพร่ระบาด นะแต่ชาวบ้านบอกมันมีการแพร่ระบาดมาจากบริษัทเจ้าสัวก็เถียงกันไปเถียงกันมาเราก็ไม่รู้ใครผิดใครถูกเดี๋ยวก็รอศาลตัดสินเนี่ย ถ้าตัดสินมาก็ชิบหายแล้วต้องจ่ายสี่ห้าพันล้านเนี่ยตายหานะ เพราะอะไรเพราะระบบนิเวศมันเสียหายก็ต้องใช้เงินในการแก้ไขปัญหา ต้องไปจ้างคนมาจับก็ต้องไปเอาเงินภาษีมาจับ นะ นะครับก็ไม่รู้ว่าราชการต้องรับผิดชอบไหมเจ้าสัวต้องรับผิดชอบไหมเพราะก็ฟ้องทั้งบริษัทเจ้าสัวและกรรมการครับ จากปลาหมอคางดำก็จะกลายเป็นคางเหลือง นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิด นะนะครับต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะเป็นเรื่องที่กระทบ ต่อประเทศชาติว่าบริษัทเอกชนนำเข้า ปลาเถื่อน ปลาอันตรายเข้ามาในประเทศไทยได้ไงแล้วมีการทำลายครบไหม แล้วทำไมถึงมันมีการแพร่ระบาด นะเขาก็สงสัยบริษัทเจ้าสัวแต่เจ้าสัวก็บอกว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำพูดเหมือนลุงพลเลยผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำศาลจำคุกไปยี่สิบปีลุงพล นะครับเพราะมัวแต่แหกปากอยู่พยานหลักฐานก็ไม่ค่อยชัด นะ อืม นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะร้องปปชสอบเทศบาล นะ ขุดวางท่อประปาทำลายทรัพย์สินเสียหายนะครับ บุรีรัมย์เดินหน้าร้องปปชสอบเอาผิดเทศบาลโนนสุวรรณ นะครับ ขุดวางท่อประปาตัดต้นไม้ ทำทรัพย์สินเสียหายจ่อฟ้องศาลปกครองครับ เนี่ยครับเนี่ยชาวบ้าน นะครับเอ่อก็ ชาวบ้านมอบอำนาจ ให้นักกฎหมายเดินหน้านะครับร้องร้องปปชนะบุรีรัมย์นะ ให้เอาผิดเทศบาลโนนสุวรรณปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะ ขุดวางท่อประปา นะครับงบประมาณยี่สิบสามล้าน นะครับนี่แหละครับนี่แหละครับเป็นเจ้าที่ของรัฐเนี่ย ขุดท่องขุดท่ออะไรสร้างความเสียหายประชาชนเขาเนี่ยนะครับเขาก็ไปร้องแล้วครับ ไปร้องปปชแล้วก็ดีนะครับเอาติดคุกติดตารางซะบ้างก็ดีถ้าสมมุติว่าทำผิดนะสมมุตินะสมมุติทำผิดนะ แต่ถ้าไม่ทำผิดก็แล้วไปทำผิดก็ควรจะเอาเข้าคุกอ่ะ ขุดแม่งอยู่นั่นเนี่ยไม่รู้ขุดทำไมก็ไม่รู้ ไม่รู้ขุดทำแมวอะไร นะไม่รู้ขุดหาแมวอะไรต่างๆนะอืมนะครับอ่านะครับ ก็เนี่ยครับประชาชนก็ร้องปปชได้แต่ร้องไปแล้วแม่งจะทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าปปชประเทศไทยนะ นะผมก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าร้องไปแล้วเขาจะทำหรือเปล่า นี่พอลงมาถนนอะไรเนี่ย อ๋อนี่ยังทางด่วนอยู่นะ ทางด่วนหรือลานจอดรถไหมเนี่ย นะ นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจนะ อืม นะครับแม่งขุดถนนขุดทางนี่ผมก็ฟ้องผู้รับเหมาแล้วก็กรมทางหลวงนะศาลพิพากษาให้ใช้ล้านหก เดี๋ยววันไหนก็จะเอาเข้ามาแถลงอยู่แถลงข่าว นะเออนะครับล้านหกอืม มีอะไรบ้างครับ อืม อืม นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อืมนะครับมีคดีอะไรที่น่าสนใจครับ อืม มีนะก็ดูข่าวสารอะไรมีประโยชน์แล้วก็มานำเสนอกันนะ นะรายการพี่เดย์เป็นรายการให้ความรู้เตือนภัย นะอะไรที่มันไม่ดีเราก็มาเตือนภัย อืมคนบ้าทำไมเยอะจังครับคนคลั่งก็เยอะครับ อืมนะครับ นะเยอะไปหมด คนบ้าคนคลั่งเยอะ อืม อืม นะครับเยอะแยะไปหมดอืม ยาเสพตรงเสพติดอืม อืม นะครับเอ่อคุณลูกหมีคุณเลนลี่กับคู่กรณีก็เถียงกันไปเถียงกันมาโต้กันไปโต้กันมานะครับก็ว่ากันไปครับวงการบันเทิงไม่มีอะไรนะครับ คุณลูกหมีกับคุณลิลลี่เจ้าหนี้ก็โต้เถียงกับฝ่ายลูกหนี้โต้กันไปโต้กันมานะครับ นะครับ นะครับตอนนี้ลิลลี่ก็โดนแล้วครับหาว่าเป็นต่างด้าวการละคร นะครับเอ่อ เอ่อนะครับ ก็ว่ากันไปคู่นี้นะ ตามสะดวกสบายใครผิดใครถูกก็แล้วแต่นะครับอืมนะอืม อืม อืม